ไข่เจียวทรงเครื่องสมุนไพรค่ะ เมนูรักสุขภาพนะคะ เมนูนี้ สมุนไพรที่ใช้นะคะ ก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม พริกสดค่ะ เติมน้ำปลา ใส่ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ ถ้าต้องการอยากให้ไข่ฟูนะคะ ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากับเครื่องเลยนะคะ